สวัสดีที่ศิษย์เก่าที่รักทุกคน พ่อเขาอยากจะพูดกับเราในสองสามคำ เพื่อให้เราเข้าใจว่าการเป็นศิษย์เก่านั้นหมายถึงอะไร ประการแรกและประการที่สุดสำคัญที่สุดคือ การเป็นศิษย์เก่านั้นเราต้องแยกออกมาเป็นสองแบบ เป็นศิษย์เก่าเพราะว่า จบ ในโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งของครอบครัวซาเลเซียน จบเป็นศิษย์เก่าเพราะว่าเคยเรียน จบจากที่โน่น แต่ก็ยังมีประเภทศิษย์เก่า อีกแบบหนึ่ง คือเป็นศิษย์เก่าก็จริง แต่ สมัครใจ เป็นศิษย์เก่า ที่อยากจะยืนยัน หรืออยากจะเป็นตัวอย่าง ที่ดีเป็นศิษย์เก่าที่ ได้รับการอบรมการสอนและอยากให้การอบรมคำสอนความดีนั้นเผยแพร่ให้กับสังคม นั่นคือการเป็นศิษย์เก่าที่สมัครใจ ฉะนั้นวันนี้ อยากจะ อนุญาตมอบ คำมั่นสัญญาบทสวดและคำมั่นสัญญา ของศิษย์เก่า เป็นบทสวด และคำมั่นสัญญาที่อยากให้พวกเรา อ่าน อธิษฐานสวดทุกครั้งที่เราพบปะกัน เช่น คณะกรรมการพบกัน เราก่อนที่จะเริ่มการสัมมนาหรือการประชุมของเราเราจะสวด บทภาวนานี้ซึ่งเป็นทั้งการภาวนา และเป็นการสัญญา สิ่งนี้ มันจะช่วยให้เราเจริญเติบโตในจิตรม ของคุณพ่อบอสโกในจิตรมอันแท้จริงของศิษย์เก่าที่สมชื่อ ไม่ใช่แค่ศิษย์เก่าไปเฉยๆเราประชุมสัมมนาที่ไหน ก่อนอื่นหมด เราจะ สวดอธิษฐานบทนี้ และให้สัญญาเนี่ย กับพ่อบอสโกและกับคณะซาเลเซียนว่าเราอยากเป็นศิษย์เก่าที่สมชื่อที่สมศักดิ์ศรี เป็นศิษย์เก่าที่ไม่อยากให้และไม่ต้องการให้คุณพ่อบอสโกผิดหวัง โอเค เดี๋ยวผมจะ อ่านให้ฟัง แล้วเราก็ พิมพ์ออกมาสุดแล้วแต่เราจะทำอะไร และก็ทุกครั้งที่มาพบกันมีประชุมกันแล้วก็ สวดมา และเราจะเห็นมันจะเห็นว่ามันก็จะช่วยให้เรา มีความรู้สึกดีขึ้นทุกครั้งไป โปรดตั้งใจฟัง ข้าแต่นักบุญยอห์นบอสโก โปรดฟังคำภาวนาของเราที่เป็นศิษย์เก่าของท่าน ที่ได้รับคำสอนของท่าน ภายใต้การชี้นำของบรรดานักบวชซาเลเซียน โปรดให้เรากล้าประกาศคำสอน ความงามและคุณความดีที่ได้รับมา โปรดกระตุ้นพวกเรา ให้เป็นคนที่ดีกว่าในฐานะศิษย์เก่า และพลเมืองของประเทศ โดยใช้พรสวรรค์ที่พระเจ้าประทานให้แก่เราแต่ละคน ให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเราเองและสังคม โปรดช่วยให้เราสามารถและยินดีรับใช้เพื่อนพี่น้องของเรา ร่วมมือกับบรรดานักบวชซาเลเซียน ในการเอาใจใส่และช่วยเหลือบรรดาเด็กๆและเยาวชนที่ยากจนหรือถูกทอดทิ้ง โปรดช่วยให้เราทวีความศรัทธามากยิ่งขึ้น เราสัญญา จะต่อต้านความอยุติธรรม ความผิวเผิน ความเมินเฉย และความเกรงกลัวมนุษย์ เราสัญญาจะรักษาความเป็นหนึ่งเดียว ความใจดี และความอบอ้อมอารี ความเป็นพี่น้องและสันติภาพ เราจึงอธิษฐานให้ท่านปกปักรักษาครอบครัวซาเลเซียน และญาติพี่น้องของพวกเราทุกคน โปรดรับบรรดานักบวชซาเลเซียนและศิษย์เก่าที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่าน ให้ไปอยู่กับท่านในสวงสวรรค์ด้วยเถิด อาเมน นั่นแหละ ขออวยพร ทุกคน ให้เจริญเติบโตในจิตรมของคุณพ่อบอสโก ให้เจริญเติบโต ในความศรัทธา ในความดีทางจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นคริสต์หรือจะเป็นพุทธหรือจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามที ความดีที่คุณพ่อบอสโก ได้มอบให้เรา ให้มันคงอยู่ในใจของเราตลอดไป สวัสดี ขอพระอวยพร